อย่างนี้เลย นะครับ ปุ๊บอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยนี่นี่คุณผู้ชมออกแล้วออกแล้วต้องชุบน้ำครับ รองเท้าหนังนี่ข้อดีอยู่อย่างนึงครับก็คือส่วนใหญ่อะหนังเนี่ยเขาจะเป็นหนังพิเศษครับ อ้าวมาทำไม <laughs> ครับมันจะสามารถกันน้ำได้ครับ ครับ หนังส่วนใหญ่จะเป็นเช่นนั้นนะครับก็คือน้ำไม่ได้ซึมผ่านทะลุหนังไปนะครับนอกจากจะไปแช่มันตรงๆนะครับทีนี้ ผมก็เช็ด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  เดี๋ยว ก็เอากระป๋องมาครับบิดบิดบิดให้หมาดหน่อยนะครับ พอมันออกแล้วอันนี้เกลี้ยงแล้วอันนี้เกลี้ยงแล้วครับเกลี้ยงแล้วครับก็บิดผ้าหมาดๆแล้วก็เช็ดอีกทีครับก็จะเห็นว่าเกลี้ยงขึ้นนะครับ อ่าทีนี้จากคู่นี้ครับเป็นไงครับ คู่นี้สภาพ สภาพคู่นี้กับคู่นี้เละไม่เหมือนกันเลยจากนั้นครับ นี่ใช้เครื่องมือนี้ครับ ในการที่จะทำความสะอาดข้างในครับโอ้โหดีมากเลยเจ้าเครื่องมือนี้ แม่ เรียบร้อยนะครับก็ตรวจสอบความสะอาดอีกทีครับดูว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แล้วนะครับจากนั้นก็ถึงกระบวนการตากรองเท้าครับกระบวนการตากรองเท้าเนี่ยครับ จะใช้วิธีนี้ครับจะใช้ดันทรงครับเขาช่วยนี่ผมเอาดันทรงใส่เข้าไปนะครับแล้วสมก็มีราวตากรองเท้าอยู่ด้วย นะ